สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับนายชาวิเคราะห์บอลวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด สาม คู่ครับ เรามาเริ่มที่คู่แรกครับ เป็นการเจอกันระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่นี้เตะกันเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเราครับ แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านทีมอันดับ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนครับ ลงเตะมาแล้ว หก นัดครับ ชนะ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สี่ นัดครับ มี สี่ คะแนนครับ เซาท์แฮมป์ตันครับทีมเยือนครับทีมอันดับ สิบสอง ของตารางคะแนนครับ ลงเตะมา หก นัดครับ ชนะ สอง นัดครับ เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สาม นัดครับมี เจ็ด คะแนนครับ ก่อนเราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้ครับ เราเรามาดูสถิติและผลงานที่ผ่านมาของคู่นี้กันครับแอสตันวิลล่าครับ นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่งครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันครับนัดที่ผ่านมาบุกไปแพ้กับให้กับวูฟแฮมป์ตันครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นแอสตันวิลล่าครับถล่มเซาท์แฮมป์ตันไปครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับเรามาสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้กันครับ คู่นี้แอสตันวิลล่าครับเจ้าบ้านครับต่อปอปาครับ ราคาสูงต่ำครับกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับ หลังพิงฝาครับสำหรับ แอสตันวิลล่าวันนี้ครับของกุนซือสตีเวนเจอร์ราร์ดครับนัดนี้ต้องมาเจอเซาท์แฮมป์ตันครับ กับราคาที่เปิดมาปอปาครับก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผลครับ ราคานี้ รูปเกมครับคู่นี้มองแล้วจะเป็นการวัดกันในแดนกลางของทั้งสองทีมครับคู่นี้ ค่อนข้างที่จะยิงประตูน้อยครับสำหรับทั้งคู่ฤดูกาลนี้ครับเกมรับก็ถือว่าแย่ครับทั้งคู่ครับ มองแล้วคู่นี้ อาจจะจบ กันด้วยผลเสมอครับ แต่ถ้าจะให้เลือกจิ้มทีมชนะก็คงต้องไปจิ้มที่แอสตันวิลล่าครับที่พวกเขาวันนี้สถานการณ์บีบบังคับครับเล่นในบ้านด้วยครับต้องเก็บสามคะแนนให้ได้ครับเพื่อหนีโซนตกชั้นให้ได้ครับทีมอย่างพวกเขาครับเสริมทัพมาขนาดนี้ครับใช้เงินไป หลายล้านปอนด์ครับในการเสริมทัพฤดูกาลนี้ไม่สมควรจะมาหนีตกชั้นครับพวกเขาต้องเริ่มจากนัดนี้แล้วครับแอสตันวิลล่าครับพวกเขามีมิดฟิลด์ตัวทำเกมอย่างดักสลาดลุยกับคูตินโญ่ครับพวกเขามีความเร็วครับในการเข้าทำเซาท์แฮมป์ตันหลังค่อนข้างช้าครับวันนี้ คือสถานการณ์มันบีบบังคับนะครับคือ ยังไงก็ต้องแอสตันวิลล่าผมคิดว่าแอสตันวิลล่าเฉือนครับสกอร์ไม่น่าจะเกินกันสามลูกครับคู่นี้ครับยังไงครับซื้อใจครับสตีเวนเจอร์ราร์ดครับสถานการณ์มันบีบบังคับครับ อยู่แอสตันวิลล่าปอปาครับคู่นี้ครับ เรามาต่อกันคู่ที่สองครับคู่นี้ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านพบกับทีมเยือนอย่างฟูลแลมครับ คู่นี้เตะกันเวลาตีสองตรงครับตามเวลาบ้านเราครับ ก่อนเราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้เรามาดูสถิติและผลงานที่ผ่านมาของคู่นี้กันครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านครับทีมอันดับ สิบเก้า ของตารางคะแนนครับลงเตะมาแล้ว หก นัดครับชนะ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สี่ นัดครับมี สี่ คะแนนครับ ผลงานนัดที่ผ่านมาครับเปิดบ้านแพ้ให้กับบอร์นมัธไปสามประตูต่อสองครับเรามาดูฝั่งทีมเยือนอย่างฟูแลมครับทีมอันดับสิบของตารางคะแนนครับลงเตะมาแล้วหกนัดครับชนะสองนัดเสมอสองนัดแพ้สองนัดครับมีแปดคะแนนครับเรามาดูผลงานนัดล่าสุดของฟูแลมกันครับล่าสุดไปเยือน ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับแพ้ไปครับสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่ผ่านมาครับคู่นี้ถือว่าเป็นน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับเรามาสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้กันครับสำหรับราคาคู่นี้เปิดมาเป็นครับฟูแลมครับทีมเยือนครับที่ราคาเสมอฟูแลมครับสกอร์สูงต่ำที่ กำแพงครับที่สองลูกครึ่งครับ คู่นี้ครับใหม่กันทั้งคู่ครับสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับแต่ฟูแลมทีมเยือนโอ้โหฟอร์มดีเหลือเกินครับสามนัดจากหกนัดฤดูกาลนี้ที่พวกเขาลงเตะเจอกับทีมใหญ่ครับพวกเขาสามารถทำเงินได้จากทีมใหญ่ทั้งสามนัดเลยครับ นัดแรกครับนัดเปิดฤดูกาลของปีนี้ครับพวกเขาเซอร์ไพรส์ครับเปิดบ้านครับ เสมอกับรองแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อสองครับไม่ต้องถามครับได้กินเงินครับ นัดต่อมาพวกเขาเจอกับอาร์เซนอลครับพวกเขาไปเยือนอาร์เซนอลครับแพ้แค่ สองหนึ่ง ครับได้ทำเงินให้พวกเขาอีกแล้วครับนัดที่สามครับนัดล่าสุดเลยครับพวกเขาเจอกับสเปอร์ครับพวกเขาแพ้แค่ สองหนึ่ง ครับ กินเงินอีกแล้วครับเจอกับทีมใหญ่ไม่ไรกินตลอดครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านมานี้ครับพวกเขาเสริมทัพฤดูกาลนี้ได้น่ากลัวครับแต่เล่นได้ขี้เหร่มากครับต่างจากฟูลแลมครับที่พวกเขามีรูปแบบเข้าทำที่น่ากลัวครับมีรูปแบบที่ชัดเจนครับทั้งยังมีกองหน้าอย่างอเล็กซานดรามิโตวิช อยู่รองดาวซันโวครับ หกนัดครับยิงไปหกลูกครับ ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับสำหรับเขาคนนี้ฤดูกาลนี้วันนี้ครับ เกมครับสูสีแน่นอนครับแต่ จังหวะจบครับเป็นฟูลแลมครับที่คมกว่าครับนัดนี้ครับซื้อใจฟูลแลมที่ความคมของพวกเขาครับ อยู่ที่ราคาเสมอฟูลแลมวันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับไม่มีแพ้กลับบ้านครับฟูลแลมครับเผลอๆครับอาจจะ บุกมาเก็บสามแต้มได้จากฟอเรสต์นัดนี้ก็ได้ครับมองแล้วครับฟอเรสต์ไม่มีความสม่ำเสมอครับไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนครับฟูลแลมครับวันนี้พวกเขาแน่นอนกว่าครับความคมพวกเขาจะ เปลี่ยนเป็นสามแต้มให้พวกเขากลับบ้านครับวันนี้ครับอยู่ฟูลแลมครับ ไม่มีเสียครับ คู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอฟูลแลมครับ เรามาต่อกันคู่ที่สามครับสำหรับวันนี้คู่นี้เป็นการเจอกันในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาลีกเยอรมันครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างไมน์ศูนย์ห้าพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับก่อนเราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้เรามาดูผลงานนัดที่ผ่านมาครับและสถิติของทั้งคู่ครับ ไมน์ทีมอันดับหกของตารางคะแนนครับลงเตะมาแล้วหกนัดครับชนะสามนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้สองนัดครับมีสิบคะแนนครับนัดล่าสุดของไมน์ครับไปเยือนโฮฟเฟนไฮม์ครับแพ้ไปครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับเรามาดูฝั่งทีมเยือนวันนี้ครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับทีมอันดับสิบห้าของตารางคะแนนครับลงเตะมาแล้วหกนัดครับชนะหนึ่งนัดครับเสมอสองนัดครับแพ้สามนัดครับมีห้าคะแนนครับ ผลงานนัดล่าสุด เปิดบ้านเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นไป สอง ประตูต่อ สอง ครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นไมนซ์ครับที่บุกไปชนะได้ครับ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เรามาสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้ครับ คู่นี้เปิดราคามาเป็นไมนซ์เจ้าบ้านครับต่อครึ่งควบลูกครับ ราคาสูงต่ำครับกำแพงอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งครับ คู่นี้ครับเจอกันมา สิบ นัดครับเป็นไมนซ์ครับที่ชนะได้ถึง หก นัดครับ เจอกันทีไรครับไมนซ์ครับได้กินตลอดครับ ไมนซ์ฤดูกาลนี้ครับพวกเขาเล่นในบ้านไปแล้ว สอง นัดครับยังไม่ชนะใครครับแพ้ไปหนึ่งนัดครับเสมอหนึ่งนัดครับยังยิงประตูไม่ได้ครับในบ้านฤดูกาลนี้สำหรับไมนซ์ครับวันนี้ต้องมาเยือนกับเฮธ่าเบอร์ลินครับที่นัดที่ผ่านมาเปิดบ้านเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นไป สอง ประตูต่อ สอง ครับทำให้มีกำลังใจในการเล่นนัดนี้พอสมควรครับ เฮธ่าเบอร์ลินครับเล่นในการเป็นทีมเยือนฤดูกาลนี้ครับสามนัดครับชนะหนึ่งนัดครับแพ้ไปสองนัดครับการเล่นเป็นทีมเยือนก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับมาเจอกับไมนซ์วันนี้ครับที่พวกเขาต้องการอยากจะชนะครับนัดแรกในบ้านฤดูกาลนี้ให้ได้ครับบวกกับราคาที่เปิดมาคือควบลูกจะบอกว่าสมเหตุสมผลไหมก็สมเหตุสมผลครับจะบอกว่าแพงไหมก็แพงครับผมมองว่าคู่นี้ครับรูปเกมครับเจอกันเมื่อไหร่อาจจะเป็นไมนซ์ก็จริงครับที่กินตลอดครับแต่นัดนี้ผมว่ารูปเกมอาจจะออกมาค่อนข้างจะสูสีครับ ไมนซ์พวกเขากดดันพอสมควรครับต้องการครับสามแต้มแรกในฤดูกาลนี้ของพวกเขาให้ได้ครับแน่นอนครับคู่นี้ยังไงก็สูสีกันครับรูปเกมครับแต่ถ้าจะให้เลือกจิ้มทีมไหนที่เป็นทีมชนะคงต้องเลือกไมนซ์ครับอยู่เฮท่าไม่ไหวจริงๆครับเฮท่าฟอร์มค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นครับดีบ้างไม่ดีบ้างครับ โอเคครับหลังๆอาจจะพอมีชนะกับเสมอครับแต่วันนี้มาเยือนไมนซ์ครับความคมพวกเขาสู้ไมนซ์ไม่ได้ครับเกมรุกพวกเขาไม่มีความอันตรายอะไรเลยครับเฮท่าเบอร์ลินฤดูกาลนี้ครับ คู่นี้ครับผมซื้อใจความมุ่งมั่นความตั้งใจของไมนซ์ครับที่เล่นต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขาวันนี้ครับต้องการสามคะแนนนี้เพื่อแฟนบอลของพวกเขาจริงๆครับ ต้องกัดฟันต่อครับไมนซ์นัดนี้ครึ่งควบลูกครับ เฉือนแน่นอนครับไมนซ์อาจจะไม่ได้กินเต็มครับแต่ยังน้อยครับกินครึ่งครับดีกว่าเสียเต็มครับอยู่ไมนซ์ครับคู่นี้ครึ่งควบลูกครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับเรามาสรุปทีเด็ดของวันนี้ครับคู่แรกให้ไปที่แอสตันวิลล่าต่อปอปาครับคู่ที่สองให้อยู่เสมอฟูลแลมครับคู่ที่สามให้ต่อไมนซ์ศูนย์ห้าครับที่ครึ่งควบลูกครับ คืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจกันด้วยนะครับ